คุณผู้ชมครับ มันมีเรื่องค้างคาใจปกติแล้วผมจะมาถ่ายงานมอเตอร์โชว์เนี่ยครั้งหนึ่งไม่เกินหนึ่งวัน รอบนี้นะครับ มาเมื่อวานนี้กับวันก่อนสองวันติดแล้ว วันนี้ต้องมาวันที่สาม เพราะว่า มีเรื่องค้างคาใจ คืออยากจะถ่ายคันนี้ครับที่อยู่ข้างหลังนี้ รถ Subaru Impreza คันละ ห้าสิบห้า ล้านบาท โอ้โห เห็นประธานโก้เร็วยันเงาแล้วเข้ามาถ่ายเนี่ยนะฮะอยากมาดูมาก อยากมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วยนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูของประธานโก้ ก็เลยเออต้องมาวันที่สามอ่ะนะฮะเป็นเรื่องค้างคาใจมาก เพราะฉะนั้น นี่คือมอเตอร์โชว์ที่ผมทุ่มเทที่สุดเลยนะครับ คุณผู้ชม <laughs> มาเข้ามาครับ เดี๋ยวเราจะต้องกั้นเชือกสักนิดหนึ่งเพื่อให้คนอื่นไม่สามารถเข้ามาเราได้นะฮะเรา วี ไอ พี สักเล็กน้อยนะฮะผมปิดกั้นหนทางคนอื่นเรียบร้อย แต่คนอื่นถ่ายออกช่องตัวเองหมดเรียบร้อย Subaru Impreza อะไรราคา ห้าสิบห้า ล้านบาท นี่ครับ สิ่งที่จะบ่งบอกว่ารถคันนี้ ราคาเท่าไหร่แล้วทำไมถึงแพง Engineered by Prodrive นี่เล่าประวัติรถคันนี้ก่อน นี่คือ Subaru Impreza ยี่สิบสอง บี นะครับ ถือเป็นเกียรติประวัติอันเกรียงไกรของผลงานการแข่งขันระหว่างทีม Subaru นะครับ กับทีม Prodrive ที่เป็นคนสร้างรถคันนี้นะครับ เคยมีประวัติอันยิ่งใหญ่มาก ๆ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ช่วง สาม ปีเนี่ยเป็นช่วงที่ ดับเบิลยู อาร์ ซี World Rally โลกนะครับ Subaru เป็นแชมป์ประเภททีม โดยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยนะฮะโคลินแม็กแลร์ได้แชมป์ด้วยนะฮะ แต่หลังจากนั้นประเภทคนขับนะครับ เราพลาดท่าให้กับ ทอมมี่มาคิเนนนะครับในปี เก้าหก เก้าเจ็ด นะฮะ แต่ Subaru ก็ได้ประเภททีมครับ ได้แชมป์ประเภททีม และนี่คือสิ่งที่เป็นเกียรติประวัติของ Subaru นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มาเนี่ยนะฮะ Subaru Impreza ยี่สิบสอง บี คันนี้นะครับ นับมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านมาเป็นเวลากี่ปีแล้วครับ ยี่สิบห้า ปี นี่คือสิ่งที่ทาง Prodrive กับทาง Subaru นะครับ จัดการทำการสร้างรถคันนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วเรียกมันว่า Subaru พี ยี่สิบห้า Engineer by Prodrive นะครับ เป็นผลงานการสร้างรถ ยี่สิบสอง บี ให้ฟื้นคืนชีพกลับมา หลังจากผ่านไป ยี่สิบห้า ปีทำเป็น Limited Edition มีแค่ ยี่สิบห้า คันทั่วโลก เอาลำพังนะ ทุกวันนี้นะ เราไปในท้องตลาดเนี่ย เราจะไปหา Subaru ยี่สิบสอง บี เนี่ย ก็หายากแล้วนะครับ ยี่สิบสอง บี ที่คันที่เป็นรถในสมัยนั้นจริงๆเนี่ย ซื้อขายกันทุกวันนี้ก็ สิบสอง สิบสาม ล้านแล้ว ไม่ต้องพูดถึงราคาว่าทำไม มันถึงแพงนะครับ คือมันเป็นรถที่ดีมากๆนะครับ สุดยอดมากๆ แล้วพอมาเป็น พี ยี่สิบห้า เนี่ย เหลือแค่ ยี่สิบห้า คันในโลก บวกกับภาษีในเมืองไทย ซึ่งบริษัท Target เนี่ยได้เอาเข้ามา อยากจะบอกว่าตอนนี้ ยี่สิบสี่ คันนะครับ ที่ผลิตออกมาก่อนหน้านี้ ถูกจำหน่ายไปหมดแล้ว มีเจ้าของไปหมดแล้ว ยี่สิบห้า คันทั่วโลกเนี่ย เหลือคันนี้คันเดียว แต่คันนี้เป็นหมายเลขเก้านะครับ คือทาง Target เนี่ยเขาเอารถมาหลายคันที่เป็นรถ rare ๆหายาก เขาจะเอามาเป็น code number หมายเลขเก้าทั้งหมดเลยนี่ฮะ อย่างเนี้ยเดวิดบราวน์ก็เป็นหมายเลขเก้านะครับ คันนี้ก็เป็นหมายเลขเก้านะครับ หรือแม้กระทั่ง Benz Pagoda นะฮะ เอส แอล Pagoda ข้างหลังก็เป็นหมายเลขเก้า ความพิเศษของรถคันนี้คือเป็นรถที่ปรับปรุง จากฐานรากของ ยี่สิบสอง บี เดิมนะครับ ปรับปรุงใหม่หมดตั้งแต่ตัวถังเลยนะครับ เปลี่ยนวัสดุในตัวถังให้มีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ รถคันนี้เบากว่าคันที่ใช้แข่ง World Rally ตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เบากว่าอีก สี่สิบ กิโล มีการใช้คาร์บอนไฟเบอร์มาทดแทนในบางส่วนนะครับ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ใหม่หมดโดย Prodrive นะฮะใช้เครื่อง อี เจ สองสิบ เหมือนเดิม แต่มีการอัปเกรดความจุขึ้นเป็น สองพันห้าร้อย ซีซี เมื่อกี้สักครู่นี้เขาเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ เห็นเป็นคอแดงเหมือนเดิมด้วย <laughs> นะฮะ สองพันห้าร้อย ซีซี สี่ร้อย กว่าแรงม้า โอ้โห แรงมากๆนะครับ นี่ฮะ แล้วใช้อุปกรณ์ตกแต่งของ Prodrive หมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย แม้กระทั่งล้อนะครับ หรือว่าตัวเบรกนะฮะ เบรกนี่เป็น เอ พี แต่ว่าทำโดย Prodrive นะครับ จานเบรกนะฮะ โอ้โห จานเบรกถ้าดูไม่ผิดเป็นจานเบรกเซรามิกด้วยนะครับ เรียกว่าทำทุกอย่างขึ้นมาใหม่หมด มันจึงทำให้รถคันนี้เป็นรถที่พิเศษมากๆ แล้วก็มีราคาสูงมากๆ พาเข้ามาดูข้างในนี่ครับ ด้านในก็ออกแบบใหม่หมดนะครับ มีชุด roll cage เต็มลำนะครับ ชุดอุปกรณ์เหมือนกับตัว ยี่สิบสอง บี ที่ใช้ในการแข่งขันทั้งหมดเลย แต่สังเกตไหมไม่มีคันเกียร์ ไม่มีคันเกียร์ รถคันนี้นะครับเป็นรถ สี่ สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี สี่ร้อย กว่าแรงม้า แล้วใช้เกียร์ Sequential ครับ เกียร์ Sequential เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วว่าในรถแข่งรถที่ใช้เพื่อการแข่งขันก็จะใช้เกียร์ Sequential เชื่อไหม ผมได้ยินทีแรกผมไปหาข้อมูลว่า เอ๊ะ เกียร์ Sequential มันมันแตกต่างไง แล้วทำไมมันถึงแพง มันคือเกียร์อะไร ไปเจอคำอธิบายคำหนึ่งชอบมากเลย เกียร์ Sequential คือเกียร์ที่ทำงานหลักการเดียวกันกับเกียร์รถมอเตอร์ไซค์ครับ รถมอเตอร์ไซค์อ่ะเราเหยียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ งัดขึ้น ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เวลาเปลี่ยนก็ ห้า สี่ สาม สอง เนี่ยคือเกียร์ที่เรียงตามจังหวะไง เกียร์ Sequential ไม่เหมือน H pattern ก็คือเราไม่สามารถใส่จาก หนึ่ง ไป สาม ข้ามไป ห้า ได้ มันต้องเรียงจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่านั้นนะฮะ นี่คือเกียร์ Sequential แต่ผมมาสงสัยอย่างหนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อย ทำไมเกียร์ Sequential ในมอเตอร์ไซค์มีได้ แล้วทำไมเกียร์ Sequential ในรถแข่งในรถยนต์เนี่ยถึงมีเฉพาะในรถแข่ง ทำไมมันถึงแพงมากๆนะครับ ถ้าเราอยากใส่เกียร์ Sequential เนี่ยเราจะต้องเสียเงินเป็นล้านเลยนะครับ แล้วมีแต่ในทีมแข่งเท่านั้นที่ใช้ ผมสงสัยนิดนึงว่า หรือว่ามันเป็นเพราะว่าไม่มีบริษัทเกียร์ไหนเลยทำเกียร์เป็น Sequential ออกมาในรูปแบบของรถบ้านทั่วไป เออ แปลกนะ หรือทำเฉพาะเป็นวัสดุพิเศษขึ้นมาเพื่อให้มันทนทานสูงมากๆ พอเป็นเกียร์ sequential แล้วไม่มีคันเกียร์ ก็สงสัยต่ออีก เอ้า รถส่วนใหญ่เป็นเกียร์ sequential ก็มีต้องมีด้ามเกียร์นะ shift knob ที่แบบว่าดันตึ้งตึ้งตึ้งตัวนี้เป็น paddle shift ครับ เปลี่ยนเกียร์ด้วยการเปลี่ยน paddle shift ในในพวงมาลัยเลยนะฮะ กระดกขึ้นกระดกลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เกียร์ sequential แล้วเป็นเกียร์ที่เปลี่ยนเกียร์เร็วมากๆนะครับ เกียร์ sequential เนี่ยเราแทบจะหนึ่งคือตัวนี้เป็นออโต้ใช่ไหมไม่ต้องเหยียบคลัตช์ละ เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องยกคันเร่งเลยนะครับ เหยียบคันเร่งจุ่มไปเลยอ่าแล้วเปลี่ยนเกียร์มันจะใช้เวลาในการเปลี่ยนเกียร์ต่อเกียร์เนี่ยแค่ แปดสิบ millisecond แค่นั้น แปดสิบ มิลลิวินาที น้อยมากๆ สุดยอดมากๆนะฮะ แล้วก็ระบบคันเร่งลิ้นไฟฟ้านะฮะที่ใส่เข้ามาในคันนี้ สุดท้ายจึงทำให้รถคันนี้นะครับทำออกมา ยี่สิบห้า คันทั่วโลก ราคาในเมืองนอกเนี่ย ยี่สิบสี่ คันที่เขาขายไปนะฮะ ราคาในเมืองนอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท พอมาถึงเมืองไทยบวกภาษีนำเข้าในประเทศไทยนำเข้าโดยบริษัท Target ออกมาจึงกลายเป็นรถที่มีราคา ห้าสิบห้า ล้านบาท <laughs> นี่หลายคนอาจจะสงสัยไงเดินเดินมาถึงที่แรก ผมเชื่อว่าหลายคนเดินดู Motor Show นะครับ อาจจะงงว่าแบบทำไมอะ Subaru Impreza รู้ว่าเป็นรถสปอร์ตรถแรง แต่ทำไมต้อง ห้าสิบห้า ล้านเนี่ยนี่คือเหตุผลครับ คือ ยี่สิบสอง บี ก็คันละ สิบ ล้านแล้ว แต่นี่เป็น ยี่สิบสอง บี Prodrive นะครับทำใหม่หมดทั้งคัน custom spec เพื่อเป็นวัสดุที่ดีที่สุด สี่ร้อย กว่าแรงม้านะ ผมจำไม่ได้นะถ้า สี่ร้อยหก แรงม้า ราคาปกติก็ ยี่สิบ ล้านแล้ว พอมาเมืองไทยบวกภาษีเพิ่มขึ้นอีกกลายเป็น ห้าสิบห้า ล้าน คันนี้ถามทาง Target แล้วนะครับ ยังไม่มีเจ้าของ ใครอยากได้มาจับจองได้ที่งาน Motor Show แห่งนี้ สวยงาม พาไปดูรอบๆรถหน่อยไหม เราเห็นแต่ด้านท้ายยังไม่เห็นด้านหน้าเลยนี่เป็นไงฮะ สีน้ำเงิน Sonic Blue เป็นสีของ Subaru โดยเฉพาะอยู่แล้วนะฮะ ผลิตและสร้างทุกอย่างโดยทีม Prodrive นะครับ จริงๆมีเจ้าหน้าที่จาก Prodrive มาอยู่ที่บูธด้วยนะครับ เป็นฝรั่งแต่ว่าเราเราคุยกับเขาก่อนหน้านั้นแล้วล่ะเราเราไม่ได้เราไม่ได้สัมภาษณ์เขาออกสื่อ เพราะว่าเราขี้เกียจทำซับไตเติล <laughs> สวยงามสวยงามนี่กระจกคาร์บอนโอ้โห ผมว่ามีการเสริมลงไปใน body ด้วยนะ การที่เราจะลดน้ำหนักลดลงเนี่ยให้ได้ สี่สิบ กิโลเนี่ยฮะไม่ใช่ธรรมดานะครับ คือ body นี้เป็น body สำหรับทำการแข่งขันอยู่แล้ว เป็นรถสปอร์ตอยู่แล้ว มันเบาอยู่แล้วครับ เบาลงไปอีก สี่สิบ กิโลทั้งคันเนี่ย ไปเจาะไปไปถอดตรงไหนออกไม่รู้แล้วดูโป่งโป่งสวยมาก โอ้โห เป็นไง นี่มีโลโก้ Prodrive อยู่ตรงนี้นะครับ เดินมาล้อก็สวยนะฮะ หลังคาคาร์บอนทั้งแผ่น ผมว่านี่แหละ ตรงนี้น่าจะได้สัก สิบ กิโลนะ เลาะแผ่นหลังคาออกแล้วใส่คาร์บอนลงไปแทนเลยนะฮะ ผมเชื่อว่า โอ้โห ข้างในไม่เห็นมีผ้าบุหลังคาอยู่ มี Alcantara บุอยู่นะครับ มองไม่เห็นยอดมาก หางหลังตามสไตล์ของ Subaru Impreza สวยงาม ร้อนแรง ใครมีเงิน ห้าสิบห้า ล้านบาท มาจัดเลย แนะนำ rare ที่สุดในโลกแล้วนะฮะ rare ที่สุด คันเดียวในเมืองไทย รับรองคุณหล่อเลยคุณมีคันนี้นะ ประธานโก้จัดไหม <laughs> นะฮะ คันเดียวในเมืองไทยแล้วได้เบอร์เก้าด้วยเลขสวยด้วยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ แวะมาดูได้ครับที่บูธของ Target ครับ กับ Subaru P ยี่สิบห้า by Prodrive